ขอเสียงปรบมือใน
ที่จังหวัดลำปางได้อนุมัติให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางดำเนินโครงเที่ยวทางวัฒนธรรมในจังหวัดลำปาง ในการนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางได้กำหนดการจัด
สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ แห่งชาติครับ
นะครับเรียนเชิญชุมชนบ้านผงสูงครับ วิทยาลัยอินเตอร์เทคลำปางครับ นะครับ
ครับ
ต่อไปครับประเภทสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ รางวัลชนะเลิศวัฒนธรรมอำเภอเมืองลำปางครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ประเภทสถานที่ท่องเที่ยว คุณชลทิศดีสาระในชื่อผลงานประทับใจกับแสงสุดท้ายครับ
ต่อไปนะครับ รางวัลถ่ายภาพประเภทวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ
บ้านลูกรู้สึกว่าจะอยู่ทางแม่ทะนะ
ครับผม
มีของดีจัดหนักนะครับ
รบมือให้กับทุกผลงานนะครับที่ได้ขึ้นมารับรางวัลนะครับ กับกิจกรรม
สนับสนุนในเรื่องของการจัดงานประเพณีต่างๆ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะ เป็นมาที่ ยาวนานนะฮะ คือจากที่ผมได้มาศึกษาดูก็บอกว่านะฮะ แล้วก็ในส่วนของเป็น ศูนย์กลางของพลังงาน แล้วก็ศูนย์กลางของอุตสาหกรรมสะอาดนะฮะ
แตนครับ เอาเน้นๆแน่นๆนะครับท่านประธานอ่านะครับขอเสียงประมือตัวเองนะครับ
เป็นการปัดสิ่งชั่วร้ายนะครับ
อ่า
อ่าเป็นการเปิดงานอันยิ่งใหญ่นะครับกับ